เที่ยวฮ่องกงฉบับกินไม่หรู อยู่ไม่สบาย เน้นพาแม่มาลำบาก EP ที่1ก็วันนี้นะคะจะมาเล่าเกี่ยวกับวันแรกของการไปฮ่องกงนะคะฟิลหญิงสาววัย24 ปีเองนะคะ ที่จะพาแม่ไปเที่ยวฮ่องกงในงบ 30,000 บาท จะทำได้หรือเปล่าก็ไปลุ้นกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนเที่ยวเผื่อใครอยากจะมาตามเนาะสนามบินฮ่องกงเนี่ยไม่ใช่ว่าบินปุ๊บแล้วก็ถึงเลยเราต้องนั่ง MTR นะคะ สถานีหนึ่งเพื่อไปตรวจคนเข้าเมืองเราก็ดูตามป้ายได้เลยง่ายมากทุกคน เข้า Google แปลภาษาได้นะ ถ้าเกิดใครแบบไม่รู้คำศัพท์อะไรอย่างนี้นะ immigration นะคะทุกคนเพื่อไปตมกัน นี่นะตมถามคำถามน้อยมาก ชื่ออะไรพักกี่วันแค่นั้นเลยผ่านง่ายมากทุกคนฮ่องกงไม่น่ากลัวนะคะ แล้วก็ไปเอาบัตร Octopus ที่ A13 เมื่อกี้เลย แล้วก็เดินไปค่ะ ไปที่รถบัส A21 นะคะ แล้วก็นี่เจอแล้ว เราเจอแล้วค่ะ เราไปรอรถนะคะ เพื่อจะไปต่อที่จิมซาจุย เราใช้บัตร Octopus ได้เลยนะคะ2ใบเนี่ยประมาณ 800 กว่าบาท แล้วก็มานั่งรถชมวิวเมืองแบบนี้ได้เลย ทุกคนคือแบบวิวสวยมากๆนะคะอ๋อแล้วก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะคะ เน็ตฟิลเนี่ยก็คือใช้ได้แต่เน็ตแม่ใช้ไม่ได้ เรามาพักที่โรงแรมนี้ค่ะ ราคาดีมากทุกคนคือละ 1,400 บวกๆเท่านั้นเอง ฟิลแบบพักกลางเมืองสุขุมวิททองหล่ออะไรเงี้ยแต่จ่ายแค่ 1,400 อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องเนาะห้องอาจจะเล็กกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ครบครันค่ะ ไดร์เป่าผมแชมพูอะไรอย่างงี้มีหมด ถ้าเกิดเรามองว่ามันแคบมันก็จะแคบ แต่ถ้าเกิดเรามองว่าอบอุ่นก็จะอบอุ่นค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันสักนิดนึงเนาะว่ามาอยู่กับแม่แล้วนะคะ ที่นี่ฮ่องกง อาหารมื้อแรกของเรานะคะ เราก็แวะที่ร้านนี้ ชื่ออะไรจำไม่ได้แต่ว่าร้านอยู่ใกล้ๆที่พัก สั่งชาเย็นได้ชาร้อนนะคะสำหรับฟิลอะฟิลสั่งเป็นเซตไปเพราะว่าแบบอยากจะลองกินดูก่อนเนาะ88 ดอลก็ประมาณ 400-500 นะคะ เป็น น่าจะเป็นอุด้งไม่น่ากับตัวไก่ ทุกคนเราเจอแบบการเสิร์ฟแบบใหม่ฉบับชาวฮ่องกงด้วยนะคะ ตกใจแต่ก็เข้าใจได้เนาะเขาจะแบบวางจานแรงนิดนึงค่ะ แล้วก็มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนของชาวฮ่องกงกันนะคะถ่ายรูปเช็คอินอีกแล้ว นี่นะคือทุกคนนี่ตลกมาก ปกติเวลาข้ามทางม้าลายใช่ปะคนไทยคือต้องวิ่ง แต่ชาวฮ่องกงอะไรเดินชิวๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นเราก็ต้องวิ่งแล้ว แล้วก็มาถึงอ่าววิกตอเรียแล้วค่ะ อ่าววิกตอเรียสวยมากทุกคนนี่ แม่ของดิฉันนะคะ ก็ถ่ายรูปพิเศษคือเราได้เจอแบบตัวเรือที่มีธงสีแดงด้วยทุกคนแม่ฟิวอ่ะเขาเล่าว่าถ้าเกิดคนโชคไม่ดีก็จะไม่เจอ แต่เราโชคดีนะคะ เราเจอแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินอีก วิวแบบหลักล้านสุดๆนะคะ ที่นี่สวยเวอร์ทุกคนอยากให้ไปสักครั้งนะคะในชีวิต ปิดท้ายวันด้วย มิเชนะคะมิเชพรุ่งนี้เราจะไปดิสนีย์แลนด์ต่อกันค่ะ